ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่โศกเศร้าของพสกนิกรชาวไทย แต่ยังมีสิ่งดีๆที่แฝงอยู่ให้เราได้เห็นกัน นั่นก็คือพลังน้ำใจจากประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย โดยคนบันเทิงต่างค่ายต่างสังกัด ร่วมกันเปิดเต็นท์ตั้งโรงอาหาร แจกข้าวกล่อง เครื่องดื่ม ผ้าเย็น ทิชชู่ ยาดม พัด รวมถึงยารักษาโรคให้แก่ประชาชนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่เดินทางมาแสดงความอาลัยพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ณ พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง นักแสดงสาวเนย โชติกาเปิดใจว่าทุกวันนี้พยายามหาเวลาว่างมาช่วยองค์กรจากทางภาครัฐแจกอาหารและน้ำดื่มให้กับประชาชนบริเวณรอบท้องสนามหลวงที่มาร่วมงานพระราชพิธีพร้อมทั้งให้กำลังใจกับเหล่าพี่น้องคนไทยที่ยังตกอยู่ในความโศกเศร้าก่อนย้ำว่าอยากเห็นคนไทยรักกันแบบนี้เพื่อเป็นของขวัญมอบให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรา
โอ้รู้สึกดีดีมากเลยค่ะ รู้สึกแบบ เอ้ยแล้วคนเขามาแบบ ทุกคนมาด้วยใจจริงๆอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบพอมาแล้วโหแบบ มีความสุขในการที่จะมาช่วยมากเงี้ยค่ะแบบทุกคนรักพ่อหลวง ทุกคนมีจุดหมายเดียวกันนะคะทุกคนมาจากแบบบางคนถามก็คือมาจากต่างจังหวัดเลย แล้วก็มา นั่งรถมาแล้วก็มาแบบเราดีใจที่ได้มีส่วนในการแบบช่วยเขาให้สะดวกขึ้น มันเหมือนเป็นความสามัคคีอ่ะมันเป็นหนึ่งคำสอนของพ่อหลวงนะคะ ที่ให้ทุกคนสามัคคีแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คือเนยว่าแบบ เหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เราแบบ เหมือนเรารักกันขึ้นไปอีกอะค่ะเหมือนเรารักคนไทยด้วยกันมากขึ้นไปอีก
ด้านนักแสดงสาวคิทตี้ ชิชาและนักร้องหนุ่มเนม ปราการก็เผยว่ารู้สึกซึ้งน้ำใจของประชาชนชาวไทยที่มาร่วมมือร่วมใจบริจาคอาหารและของใช้ที่จำเป็นให้กับเพื่อนมนุษย์ซึ่งคิทตี้ ชิชาได้เปิดใจทั้งน้ำตาถึงคำสอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ปลูกฝังในเรื่องของการเกษตรการประพฤติปฏิบัติตัวให้กับนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาที่เจ้าตัวเคยศึกษามา
จริงๆก่อนอันนี้ไปที่หัวลำโพงกันมาค่ะ แล้วก็เห็นว่าที่หัวลำโพงเนี่ยวันนี้มีคนไปแจกกันค่อนข้างเยอะแล้ว เราก็เลยย้ายกลับมาที่นี่ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่แบบว่ามีประชาชนชาวไทยมาช่วยกันขนาดนี้
มันก็น่าซาบซึ้งนะคะ เพราะว่า คิดเชื่อว่าในหลวงก็คงอยากให้ประชาชนทุกคนรู้สึกว่าความสุขของประเทศไทยมันไม่ใช่การที่เรามีความสุขคนเดียวแต่มันคือการแบ่งปันกับทุกๆคนในประเทศอะค่ะ
ครับผมก็รู้สึก ภูมิใจในตัวคนไทยนะที่ออกมาช่วยเหลือกันขนาดนี้เพราะว่าหลายๆคนก็มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็ยากลำบากกว่าจะมาถึงตรงนี้ทุกคนก็มีความตั้งใจจะมาทำความเคารพนะครับก็ หลายๆคนก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เหมือนพวกเราก็อยากจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับผมประชาชนทุกคนรักท่านมากๆแล้วก็จะรักท่านตลอดไปครับผม
ทุกสิ่งที่ท่านสอนหนูในฐานะเด็กจิตรลดามาแบบงานเกษตรงานทำงานบำเพ็ญประโยชน์หรืองานอะไรก็ตามทุกอย่างแบบวันนี้หนูรู้ซึ้งถึงคุณค่าของมันแล้วค่ะโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาสอนว่าแบบเราจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยังไงมันซึ้งอยู่แก่ใจค่ะ
ขณะที่ทีมพิธีกรจากรายการตื่นมาคุยทางช่อง 9 MCOT HD ที่ได้มาตั้งโต๊ะมอบอาหารน้ำดื่มให้กับประชาชนก็เปิดใจว่า รู้สึกภูมิใจที่เห็นพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนรักกัน
ก็ดีใจที่ได้มานะคะ ได้มาเจอคนที่รักในหลวงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการกินการอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยพวกเขาอะค่ะ
เราก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนหนึ่งที่เราอะไรที่เราพอจะทำได้เราก็ต้องช่วยกันนะคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ทั้งคนที่อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เข้ามาจากต่างจังหวัด
ทุกคนคือมา ร่วมกันอยู่ที่นี่ ถึงแม้ว่าจะร้อนจะต้องตากแดดจะต้องเบียดกันสักแค่ไหน ทุกคนก็เต็มใจที่จะมาเพื่อพระองค์ท่านนะคะ
ด้านติ๊ก กลิ่นสีก็ขอออกมาเป็นอีกหนึ่งตัวแทนคนบันเทิงที่มาช่วยแจกข้าวแจกน้ำและให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวไทยที่กำลังอยู่ในความโศกเศร้าตอนนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ ที่เราเกิดมา เรามีแต่จิตใจ ก็ให้พ่อหลวงเพราะนั้น สิ่งที่เราจะมอบให้พ่อหลวงเป็นครั้งสุดท้าย คือความสามัคคีกัน อันนี้ผมบอกเรื่องความสามัคคีของคนไทยในชาติที่มาร่วม กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับจิตใจที่คนที่ มีสิ่งดีงามที่จะมอบให้เป็น สิ่งที่ พระองค์ท่านได้ภาคภูมิใจกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เรื่องความลำบากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วผมดูอาการแล้วฝนจะมาอีกแล้วด้วยนะฮะแต่คิดว่ายังไงคนไทยก็มากันที่แห่งนี้นะที่สนามหลวงแห่งนี้นะครับแล้วเราก็มาช่วยกันครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ผมคิดว่ามันคงอยู่ในใจของคนไทยตลอดไป
นอกจากองค์กรต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชน รวมถึงคนในวงการบันเทิงแล้ว ยังมีเหล่านักเรียนนักศึกษาที่ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาร่วมเป็นจิตอาสา หาเงินทุนซื้อของมาแจกประชาชน รวมถึงมาร่วมกันเก็บขยะที่กองเต็มล้นบริเวณท้องสนามหลวง